สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราในรายการ Novel Talk วันนี้ก็คือมาในธีมสดใสมากเลยนะคะ
โนเวลทอล์ก
เพราะว่าเสื้อนี้ได้ import มาจาก
พอมีนาดาคือบอสของเราบอกว่าเสื้อน่ารักมากเหมาะกับเราสองคนซึ่ง
มันไม่ยาก
มันหวานเกินไปค่ะบอสถ้าดูคลิปนี้บอสต้องหาเสื้อที่เหมาะกับเราอย่างเช่นแบบสายร็อกล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขอคือแขนใหญ่ไง เอาขอให้แขนลงมาได้ไหม
สายล็อกล็อกแต่ทำคาราบาวคืออะไรวะต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เออล็อกแบบนี้นะบอสนะ
ไม่นี้ก็ได้แต่แบบขอแขนยาวลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แขนหนูอ้วนเป็นนักมวยเนี่ย
ใช่
โอ๊ย
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนิยายกันเหมือนเดิมนะคะ
เราต้องแนะนำตัวเองก่อนไหม
โอเค งั้นวันนี้มาพบกับคุณ
โบนัสค่ะ
แล้วก็ฟ้าใสนะคะ วันนี้คือไม่เยอะ มาเจ็บจริงจัง
<laughs> โอเค
เพราะว่าแบบเสื้อ โอเคอัดเถอะ
<laughs> โอเควันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องอะไรคะคุณฟ้าใส
วันนี้เราจะรีวิวนิยายที่เป็นนิยาย
นิยายที่เป็นนิยายคือ
นิยายที่ในเรื่องแต่งนิยาย
อ๋อเราเข้าใจแล้วก็คือ่
ใช
เป็นนิยายไม่พอแล้วเนื้อเรื่องก็ยังเกี่ยวกับนิยายการแต่งนิยายโอเค
ใช่ค่ะชื่อเรื่องว่า The Novel Extra
โอ้โหโอเค
ค่ะ The Novel Extra นะคะ เป็นนิยายแปล
ค่ะ นิยายแปล
นิยายแปลน่าจะ
จบแล้วใช่ไหมเอ่ยเหมือน
อันนี้น่าจะเกาหลีปะ เกาหลีเพราะว่าชื่อ
ไม่แน่ใจ ต้องรอดูชื่อตัวละครเราถึงจะรู้อะ
ตัวละครเนาะ แป๊บหนึ่งนะ ชื่อตัวละครอะพระเอกอะชื่อคิมฮาจิน
อ่ะงั้นก็แปลเกาหลีค่ะ
เกาหลี ใช่ค่ะ น่าจะเกาหลี
ใช่
มันเป็นแนวที่บอกไปเป็นแนวนิยายกับนิยายก็คือในเรื่องอะ จะบอกพระเอกดีไหมพระเอกก็กันคิมฮาจินเนี่ยเป็น
อ่าเป็นนักแต่งนิยาย
นักแต่งนิยายที่แต่งนิยายออกมาแบบ300กว่าตอนละ500กว่าตอนละ
อ๋อ
ใช่
เห็นบอกว่าแต่งมาประมาณ5 ปี
ใช่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาอะอยู่ดีๆอะตื่นมาอีกวันนึง
ใช่ไหม
ตัวเราเองอะเข้าไปอยู่ในนิยายที่เราเขียนนะเธอ
อ้าวเหรอ
ใช่
จริง
ใช
ไม่แต่ตอนแร่กอะที่เราอ่านมาเขาบอกว่ามีสำนักพิมพ์ติดต่อมาจะเอานิยายเขาอะเหมือนเอาไปทำอะไรสักอย่างอะเหมือนสนใจในนิยายอยากเอาไปตีพิมพ์หรือเอาอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่เขาอะปฏิเสธไป
อ๋ออันนั้นมันเป็นส่งเมลมาแต่ว่า
อ่า ใช่ใช่ตอนแรกๆเลย
แต่ตอนที่ส่งเมลมามันอยู่ในโลกในนิยายแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ฉันอ่าน
งั้นก็แสดงว่าเริ่มเรื่องมาก็คือมันดำเนินเนื้อเรื่องในนิยายมาตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ตั้งแต่ต้นก็คือ
อ๋อ
เป็นชื่อตอนเรื่องราวภายในนวนิยายเลยอะก็คือแบบ
อ๋อ
เปิดฉากออกมาคือตัวเองอะไปอยู่ในนิยายที่ตัวเองสร้าง
เขารู้ตัวปะ
ตอนแรกก็ไม่รู้แล้วพอลืมตามาอีกทีอ้าวตื่นมาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อ่านไปสักบทนำใช่ไหมอ่านไปสักครึ่งหนึ่งอะมันบอกว่าเออก็รู้แล้วว่าตัวเองอะเข้ามาอยู่ในนิยายที่ตัวเองสร้าง
อ๋อ
เพราะว่า ได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนนายร้อย
ค่ะ
ซึ่งมี ซึ่งตัวมันเข้าไปอ่ะไม่ได้เป็นพระเอกด้วยแกเป็นใครก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้สร้างขึ้นมา
<laughs> เอา
เออ ก็
แสดงว่ามันหลุดเข้าไปเฉยๆไงก็เลยกลายเป็นตัวของมันเอง
ใช่เหมือนเป็นบุคคลธรรมดาแต่ว่าก็มีชื่อใหม่ขึ้นมานะ
อ่าอ่า
ไปอยู่ในนั้นอ่ะแล้วก็แบบมันก็เลยโอ้โหเป็นนิยายที่แบบกูสร้างขึ้นมาเองนะกูเขียนขึ้นมาเองนะ
คือเขาก็จำได้หมดเลยพล็อตเรื่องการวางตัวละครแล้วก็เป็นฉากๆเขาเป็นคนทำไว้หมดอะไรอย่างนี้
เออ ทำไมกูไม่ได้แบบไปเป็นอย่างน้อยได้เป็นพระเอกสิก็กูเป็นคนแต่งอะถ้าไม่ให้กูเข้ามาแบบคือประเด็นคือไม่รู้ว่าตัวเองชื่ออะไรอะ
อ๋อ อืม
แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วแบบความทรงจำในนิยายอะ มันไม่ทำให้อีคิมฮาจินอะรู้เลยว่าที่ผ่านมาจนโตมาถึงมาเรียนโรงเรียนในโรงเรียนทหารเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง
อ่า อ่า
คือตื่นเข้ามาปุ๊บก็เข้าไปอยู่ในร่างนั้น
เข้าไปอยู่ในร่างเลย
เออจนแบบอ้าวตอนนี้กูเป็นใครไม่มีอะไรบอกปกติอะนิยายทั่วไปใช่ไหมก็น่าจะบอกว่าเนี่ย
ไปอยู่ในร่างของคนนี้ชื่ออันนี้อายุเท่านี้เออ
เออ เออ อะไรมันมีครอบครัวกี่คนอันนี้ไม่มีจ้ะ
ไม่มี
ตื่นขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์โทรมๆเล็กๆตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ในนั้นอะ2 อาทิตย์เพราะว่าไม่กล้าออกไปข้างนอกกลัว
อ๋อ เพราะมันแปลกที่แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครจำอะไรไม่ได้แต่คือจำตัวเองในโลกเขาเรียกว่าอะไรโลกข้างนอกหนังสือจำได้ไหมจำได้
ใช่แล้วก็ เออจำได้รู้อะว่าตัวเองหลุดเข้ามาในนิยายแล้ว
อ๋อคือรู้แหละว่าเราเป็นใครแต่แค่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้หรือว่าอยู่ในอะไรประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าคือแบบมันก็เลยไปโผล่อีกทีนึงคือในโรงเรียนทหารอะ
อ่าอ่า
ซึ่ง ตอนแรกอะมันอยู่ในทำไมมันอยู่อพาร์ตเมนต์2 อาทิตย์รู้ปะที่จริงมันจะอยู่ไปเลยตลอดแล้วก็คิดหาวิธีกลับบ้านเว้ยแต่ว่าแบบ
ไอ้บ้านแล้วจะไม่กินข้าวกินน้ำเหรอวะ
แต่ว่าเอาในนั้นมันบอกว่ามันมีข้าวมีอาหารเตรียมให้เรียบร้อยในอพาร์ตเมนต์อะ
อ๋อ
ใช่แล้วแบบในเรื่องอะไม่ได้กล่าวถึงพ่อแม่มันบอกมาเล่าให้ฟังนะแต่ว่า
อืมอืม
คือเข้าไปอะ หลังจาก2 อาทิตย์เนี่ยมันมีหมายบอกว่ามันอาจจะต้องเข้าไปโรงเรียนทหาร
อ๋อมีจดหมายมาหาตัวเอง
เอ อแล้วมันก็เลยบอกนึกว่าแบบ ชีวิตจริงกูอะเรียนมาตั้งหลายปีเห็นไหมแล้วก็แบบเกณฑ์อาหารมาเรียบร้อยให้กูเข้าไปโรงเรียนอีกแล้วนึกออกไหม
เรียนอีกแล้วทหารอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันซ้ำซากจำเจ
เออ อะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ ขัดฉากอะต้องขัดฉากอะนึกออกปะเอออะไรมานี่มันก็เลย
อ๋อเออเออ
เออถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ไม่งั้นจะหาเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองต่อได้ไงเพราะพ่อแม่กูไม่รู้พ่อแม่เป็นใครเป็นที่ไหนไม่ได้กล่าวเลยพ่อแม่ตายหรือเปล่าอะไรเงี้ยสรุปมันก็ไปจ้ะมันก็ไปมันก็ไปเจอพระเอก
อ๋อ อ่ะ
พระเอกในเรื่องที่มันสร้างขึ้นมาเป็นตัวละครที่แบบหล่อมากหล่อที่สุดอะ
เออเออ
ตัวละครชื่อคิมซูโฮ
คิมซูโฮ
นี่คือเป็นตัวเอกในนวนิยายที่
ตัวเองเป็นคนเขียนแล้วนางก็จำได้ด้วย
เออตัวเอกเป็นคนเขียน จำได้สิก็ตัวเองเป็นเราเป็นคนเขียนแล้ว
อ่าแล้วไงช็อกไหม
ตอนแรกมันคิดว่าเฮ้ยทำไมกูไม่ได้เป็นไอ้พระเอกวะความฝันสูงสุดคือให้ได้เข้าในก็ทำไมไม่แบบ
อ๋อ
คือเป็นตัวที่มันชอบจนทำให้เป็นตัวเอกในเรื่องอะใส่บุคลิกเข้าไปอะ
เออ ก็จริง อ่าอ่า
ตัวเออ แล้วก็เออแล้วกูเป็นใครมันก็งงแล้วในนั้นที่มันเล่าให้ฟังคือมันโผล่ไปที่
ตลก
สถานที่หนึ่งที่มีผู้คนอะทหารนายทหารนายร้อยอะ3,000กว่าคนกำลังร่วมแสดงความยินดีในงานรับเกียรติบัตร
อ่าแต่ไม่ใช่มันอีก
ไม่ใช่มันก็คือพระเอกเพราะเอกเป็นคนเก่งมากเป็นแบบ
อ๋อ
คือในเกาหลีมันจะมีอันดับให้อ่ะเป็นมันเป็นโลกแห่งเวทมนต์นะเธอในเรื่องอ่ะใช่
เหรอแล้วก็ยังเป็นทหารอีกแล้วก็มีเวทมนต์
ใช่เป็นทหารเวทมนต์
โอ้
แบบมีต้องเรียนในโรงเรียนทหารเนี่ยจะฝึกมานะฝึกเวทมนต์อะไรอย่างนี้เออ
อ๋อโหยน่าอ่านว่ะเรา
แล้วพระเอกอ่ะ ในเกาหลีในนั้นน่ะในเรื่องอ่ะ มันจะมีอันดับให้3,000อันดับ ของประเทศพระเอกอ่ะเป็นอันดับที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โห
โคตรของโคตรของโคตรเก่งอ่ะ
คือที่สุดในรุ่นนะครับ
ใช่เอออะไรประมาณนี้แล้วก็เลยมันก็ต้องมีตัวร้ายใช่ไหมตัวร้ายชื่อชินจงฮัก
<laughs> เออ อ่ะ
ชื่อแบบ ชินจงฮักอายุเหมือนกันเป็น ลูกคุณหนูเป็นลูกคุณหนูที่แบบมีเจ้าของกิจการใหญ่โตเลยค่ะ
อืม รวยค่ะ
ได้เป็นอันดับที่สองไม่ใช่เพราะตัวเองเก่งเพราะเส้นเห็นไหม
พอเส้น ชอบเป็นอย่างเงี้ยพอเดียวเลยหนังหลังเกาหลีพระตัวร้ายต้องรวยแล้วต้องรวยกว่าพระเอกแล้วก็ต้องเด่นกว่าพระเอกแต่ก็ไม่ได้เป็นพระเอก
เออ ใช่
เออ
คือใครจะทำอะไร ใครจะที่ไหน มันก็อยู่ที่สอง
อ่าอ่า
แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็เชิญจ้า ฉันอยู่ที่สองอะไรอย่างงี้
อ่า
เหมือนแบบเหมือนเรื่องจริงไหมเธอแบบ ถ้ามีเส้นมีสายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถึงเก่งแค่ไหน ถึงไอ้อันดับที่สามจะเก่งมากแค่ไหน มันก็ได้อยู่แค่อันดับที่สาม
อ๋อใช่ใช่
ใช่เพราะไม่แต่มันไม่มีทางที่จะขึ้นไปอันดับที่หนึ่งได้เพราะพระเอกอะเก่งจริงๆ
เก่งจริง
เอออะไรประมาณนี้ แล้วแบบในเรื่องอะมีผู้หญิงชื่อเยอะมากอะเรื่องนี้ตัวละครเยอะมาก มีนางเอกอยู่สามคนอะ
โอ้โห
มันบอกว่ามีนางเอกอยู่สามคน
ก็อาจจะเอาเป็นคู่ของพระเอกจริงแล้วก็เป็นพระรองนั่นไอตัวโกงนั่นแล้วก็เป็นของมันเองหรือเปล่า
อืม ไม่รู
อาจจะทำมาเป็น
้
support เผื่อตัวมันเองหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็เนี่ยสุดท้ายมันก็มารู้ตัวเองว่าตัวเองชื่อ
ชื่อ
ชื่อ
ชื่อว่าอะไร
คิมชุนดง
คิมชุนดง
ใช่ มารู้เพราะอะไรรู้ไหมตอนที่มีงานรับเกียรติบัตรอ่ะมันยืนอยู่แล้วมันก็คิดอยู่คนเดียวว่าทำไมกูไม่ได้เป็นคนที่เป็นพระเอกที่ยืนตรงนั้นวะแล้วก็มีมันเล่าให้ฟังนะว่ามีนายร้อยอ้วนๆคนหนึ่งอะยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ คิมชุนดอง
เรียกมัน
คิมชุนดองเออเรียกมันมันก็ถามว่าเรียกใครวะ แล้วก็ถามใครอะเรียกใครมันขึ้นอย่างนี้นะเรียกใครอะมันขึ้นในนิยายเลยแล้วอีรอนก็บอกเอ้าก็เรียกมึงไงเรียกมึง
เออ
เอาแล้วอ๋ออันนี้ชื่อคิมชุนดองเหรอ
<laughs> อ้าวก็ตอนได้รับจดหมายมันไม่ได้มีจ่าหน้าซองเป็นชื่อเหรอ
ไม่มี ไม่มีเหมือนแบบจดหมายส่งมาแบบที่อยู่เออ
จดหมายส่งมาเฉยๆอ๋อ
มันก็เลย เออ
อ่ะโอเคชื่อคิมชุนดงก็ได้
โอเคกูรู้เออสุดท้ายกูก็รู้แล้วทีนี้มันเป็นโรงเรียนนายร้อยที่ต้องไปนอนไปกินไปอยู่อ่ะเหมือนออกแนวไปเกณฑ์ทหารนะมันจะมีให้ยึดโทรศัพท์แล้วก็ให้ของเครื่องใช้ฟร
อ่า อ่าใช่ ของใช้ส่วนีตัวเฉพาะจำเป็นเท่านั้น
เออ ใช่ มันก็เลยไปอยู่ แล้วว่ามันอ่ะได้อยู่ห้องเดียวกับพระเอกที่มันสร้างไว้ด้วยเออประเด็น
อ้า ย แล้วไงต่อ
แล้วมันก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไงเพราะมันไม่ใช่ตัวละครที่มันสร้างขึ้นมาเข้าใจไหมอยู่ดีก็ผุดขึ้นมาในเรื่องอะ
อ๋อ เฮ้ยอาจจะเป็นตัวมันเองก็ได้ใครจะไปรู้
เออก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทีนี้มันก็คือเข้ามาอยู่ในห้องคือห้องหนึ่งมันจะมีห้องหนึ่งห้องสองห้องสามแบบปีชั้นปีที่หนึ่งปี1/1ปี1/2อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันอยู่ห้องหนึ่ง
เออ อ๋อโอเค
แล้วทีเนี้ยในโลกแห่งเวทมนต์อ่ะมันจะมีคาบแรกอ่ะมันจะมีคุณครูจะเข้ามาสอนใช่ไหมแล้วก็จะมีให้เลือก อาวุธของตัวเอง
อ่ะ
แล้วในเรื่องอ่ะก็คือ มันเป็นสมัยที่แบบ ยังไม่ได้เทคโนโลยีมากอ่ะ
อ่า
เออมันเป็นทุกคนก็เลือกแบบดาบ มันจะมีหูเป็นร้อยร้อยอย่างเลยนะ ทุกคนจะเลือกดาบเลือกขวานเลือกหอกเลือกอะไรอย่างนี้ ก็คือคุณครูสั่งว่าถ้าใครจะเลือกอาวุธอะไรอะให้ไปยืนอยู่ตรงหน้าอาวุธนั้นมันเรียงไปอย่างเงี้ยมันก็ไปยืน
อ๋อ อ่า
แล้วทีนี้ไอ้นี่ก็งงอะไรวะอันนี้กู ใครมาดัดแปลงเรื่องฉันนี่ฉันไม่ได้แต่งงี้นะ
อ๋อเหรอ
เออมันเหมือนว่ามันมีคนอะดัดแปลงเรื่องมันด้วยใครเอาเรื่องของฉันมาดัดแปลงเนี่ยไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะฉันไม่ได้สร้างให้มันเลือกอาวุธอะไรอย่างนี้
อ๋อเออเออ
เออมันก็เลยงงว่าโอ้เรื่องเนี่ยเรื่องมันอะคือใช่เอาตัวละครมันมาเอาชื่อทุกอย่างมาแต่ว่าเหมือนตัวละคร
การใช้ชีวิตในนั้นไม่เหมือนที่เขียนเอาไว้
เออ ดัดแปลงมันก็เลย เอาแล้ววะเอาปืนกล
<laughs>
แล้วคือในเรื่องอะคนที่เอาเออคนที่เอาปืนกลคือคนที่ไม่มีมานา
เอาไป อ้าว
ไม่มี ไม่มีอะไรวะไม่มีพลังในตัวเองถึงเอาปืนกลเพราะปืนกลเป็นปืนไม่ใช่ลูกกระสุนธรรมดานะคะเป็นลูกกระสุนยิงเออเวทมนต์
อ๋อเวทมนต์
เออถ้ายิงออกไปจะเป็นแบบ
เวทมนต์ไป
มันจะมีไว้สำหรับเขาเรียกว่าทหารรับจ้างคือทหาร ต่ำเตี้ยเรี่ยดินที่สุด
ชั้นชั้นต่ำชั้น
ใครที่เลือกอันเนี้ย
ชั้นที่แบบต่ำกว่านั้น
ก็ถือว่าอยากเป็นทหารรับจ้าง
อ๋อมันไม่รู้ใช่ไหม
มันไม่รู้
มันก็เลยเลือกปืนกลเพราะคิดว่าแรงสุดและไกลสุดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออมันก็เลยหยิบมาแล้วทุกคนก็เลยหัวเราะคิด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 แล้วคุณครูก็เลยเรียกคิมชุนดองมันก็หันหน้าไปแล้วครูก็ขมวดคิ้วมองแน่ใจแล้วเหรออะไรเงี้ย
อ่า เออเออ
แล้วมันก็แบบแน่ใจแล้วครูก็อธิบายให้มันฟังมันก็
เปลี่ยนไหม
แล้วทีนี้ทุกคนอะตั้งแต่เข้ามาในโรงเรียนทหารมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือน AI เหรอ ขึ้นมาเหมือนกันอะ
อ่า ใช่ใช่
เออว่าแบบมันจะมีอาวุธคู่กายอะ
อ๋อสำหรับเรา
ว่าเหมาะ แต่ละคนจะมีพรสวรรค์ในเรื่องอะจะมีพรสวรรค์พระเอกก็มีพรสวรรค์สูงสุดเลยทุกคนมีพรสวรรค์เป็นของตัวเองแล้วก็จะมีอาวุธที่เข้ากับพรสวรรค์ของตัวเอง
อ่า
แล้วทุกคนก็จะมีกำหนดไว้หมดเลย
อ่า
แล้วทุกคนอะก็รู้หมดยกเว้นไอเนี่ยเพราะว่า
ยกเว้นไอคิมชุนดง
เออเพราะว่ามันไม่รู้ที่ผ่านมามันไม่รู้เลยว่าแบบไม่มีใครบอกมันเลยว่าอีนี่เป็นคนยังไงพ่อแม่ชื่ออะไรมันไม่รู้มันก็เลยเลือกปืนสุดท้ายไอ้ครูมันก็เฉลยว่า
อ๋อ
เฮ้ยผิดแล้วอาวุธคู่ใจของแกคือดาบมันก็ทำหน้าเอิมผมเปลี่ยนก็ได้ผมเปลี่ยนตอนนี้เลย
อ่า <laughs> ชอบ
เออผมเปลี่ยนตอนนี้เลยครับแล้วครูมันก็มองแน่ใจเหรอเออสรุปมันเปลี่ยนเออสรุปใช้ปืนกลจ้า
สรุปเปลี่ยนเออ ไม่เปลี่ยน
ใช้ปืนกลไง
ตอนแรกตอนแรกบอกจะเปลี่ยน
เออมันไม่เปลี่ยนบอกว่า
อ๋อมันไม่เปลี่ยน
ก็ผมเปลี่ยนแนวผมเปลี่ยนแล้วก็ได้คือผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ปืนเปลี่ยนอาวุธคู่ใจผมเป็นปืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ อย่าเทว่ะ
ผมเปลี่ยนแล้วครับผมจะเอาเนี่ยแหละ
อ๋ออารมณ์เหมือนอาจารย์มาเฉลยแล้วว่าแกต้องใช้ดาบนะคิมชุนดง
เหมือนจะจับผิดว่าสรุปเป็นใช่คิมชุนดงหรือเปล่าแบบกลัวกลัวจับได้ว่าไม่ใช่มันไงมันก็เลยผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เองครับผมเปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
เออ
เข้าใจแล้ว
แล้วหรอแม่สุดท้ายมันก็เลิกปืนกล
พีคอ่ะ
เออสุดท้ายมันก็เลิกปืนกลมาสรุปก็มีแต่คนหัวเราะเยาะมันแล้วก็แบบเป็นชื่อขนานนามไปหมดเลยจ้าในโรงเรียนว่าคิมชุนดอง เนี่ยมันเลิกปืนกลนะอีปืนกลน่ะเอ
อ๋ออะไรอย่างงี้เขาก็จะล้อมันไอ้ปืนกลอะไรอย่างงี้
อข้อตลกอ่ะ แต่ว่ามันอะได้อันดับที่934นะ
ก็ไม่ได้แย่นะจาก 3,000 อ่า
ของประเทศ ใช่ เออแล้วก็แบบ ก็เหมือนมันเล่นเกมทั่วไปมันจะมีค่าสถานะ เหมือนอยู่ในตำรวจมันจะมีค่าสถานะมีความเร็วความอดทนอะไรเงี้ยเป็น skill ต่างๆในตัวเหมือนเรียนเพื่อเพิ่ม
เอาไป skill ต่างๆอ่า
skill ให้ตัวเองอะ แล้วเวลาคุณครูสอนอะมันไม่ใช่เป็นกระดานเป็นอะไรนะมันเป็นเหมือนโปรเจคเตอร์แล้วก็สอนเป็น AI เอาอะ เออแล้วก็จะมีแบบสอนการต่อสู้สอนอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
เออสุดท้ายนะคะ อะไรวะชื่ออะไรวะ <laughs> คิมชนโดงนะคะจะคู่กับใครนะคะต้องเข้าไปอ่านเองเพราะฉันก็อยากรู้เหมือนกันฉันอ่านไม่ถึง
อ๋อเหรอแล้วพระเอกของเราล่ะพระเอกที่เก่งๆของเราล่ะ
ใช่ พระเอกที่เก่งๆของเราอะมันเรียนต่อสู้มาตั้งแต่อายุ8 ขวบอะเธอ
<laughs> 8 ขวบอนุบาลไหนวะ
ใช่ แล้วก็มี
สาม
เพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงชื่อว่าแชฮยอน
อ่า อ่า
ใช่ชื่อว่าแชฮยอน
ผู้หญิง
ใช่เป็นผู้หญิงที่เก่งเก่ง
เก่งค่ะ
ทำไมกูต้องรอเรือคะงงมากคือเก่ง
เดี๋ยวนะ อ่าสนิทกับพระเอกหรือว่าคิมชุนดงคะ
กับพระเอกคิมซูโฮ
อ๋อกับพระเอก โอเค
เออ มันสนิทกันแล้วก็เหมือนจะแอบชอบน่าจะคนนี้แหละน่าจะเป็นคู่ครองนะ
อ๋อแอบชอบเฮ้ยไม่นะส่วนมากถ้าผู้หญิงแอบชอบผู้ชายจะไม่สำเร็จนะคะในพล็อตเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้กับตัวที่แบบอันนี้ไป
ใช่ เออ ใช่ แล้วใน quest ในด่านด่านหนึ่งอะมี quest อยู่10 quest ต้องทำให้ผ่าน10 quest ถึงจะผ่านไปปีที่สองปีที่สามแล้วก็รับรางวัลอะไรอย่างนี้นะแค่แล้วมันทุกวันอะมันก็หาเฮ้ย
อ่า อ๋อ
ทุกวันมันก็หาวิธีแบบกลับบ้านมันเว้ย
อ่าอ่า
เออแล้วที
ก็คือเหมือนใช้ชีวิตไปแล้วก็แต่ก็ยังในหัวก็ยังคิดตลอดว่าฉันจะต้องกลับบ้านนะอะไรอย่างงี้
เออแล้วสรุปวันนั้นใช่ไหมมันก็ได้เข้าหอพักแล้วหอพักคือตลกมากหอพักมีทั้งหมดหกตึกตึกละ100ชั้นอะ
โคตรสูง
ชั้นละห้าห้องอะ
มันต้องใหญ่ขนาดไหนวะ
เออแล้วก็แบ่งฝั่งชายหญิงเออแล้วทีนี้ที่ดูแล้วก็ตอนแรกกูอ่านกู
อ๋อ
stun มาก100ชั้นแล้วกู ลิฟต์หืมกูแบบนี้เลย
100ชั้นแล้วชั้นละห้าห้องแก
ใช่แล้วทีนี้
มันต้องกว้างขนาดไหนวะ
ที่พีคที่สุดคือมันอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วก็มีหุ่น robot มาหุ่น robot นะคะมาเคาะประตูแล้วก็เอากล่องของขวัญมาให้แล้วก็บอกว่า
อ๋อ
แล้วคุณว่าเนี่ยสัมภาระนาย ที่ส่งมามันก็เลยอ๋อสงสัยไอคิมชุนดงเนี่ยมันส่งมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหาร
อ่า ค่ะ
เปิดมาไม่ใช่มันคือแท็บ มันคือแล็ปท็อปอะคือโน้ตบุ๊กอะ
อ่ะ โน้ตบุ๊ก
เออคือโน้ตบุ๊กของมัน ในชีวิตก่อนหน้านี้ของมันอะ
อ๋ออ๋อก็คือโน้ตบุ๊กที่ใช้แต่งนิยายคืออะไรทุกอย่าง
ที่มันใช้ เอ อใช่ใช้แต่งนิยายมันก็เลยเอ้าเอาก็เลยงงว่าอ้าวสรุปตอนนี้
เอ้า มาได้ไงวะ
มันก็เลยตบหัวตัวเอง
จะตบจริง
อะไร เออตบหัวตัวเองว่าเอาตอนนี้กูอยู่ใน ชีวิตจริงหรือเปล่า
หรือนิยายหรืออะไร
เออแล้วมันก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าสมมุติเราเปลี่ยนแก้เนื้อเรื่องอะ ให้ไอชิมคุณน้องเนี่ยเป็นคนเก่งอะนิยายมันจะเปลี่ยนไหม
เออ อ๋อ
งั้นเราก็ต้องมาอ่านกันตอน
ลุ้นโอ้ยลุ้นว่ะอยากอ่าน
ลุ้นว่าสรุปนะคะมันจะเปลี่ยนพระเอกกันหรือเปล่า
ก็ตอนแรกฉันจะอ่านแล้วแกก็บอกฉันจะอ่านเรื่องนี้อย่างเงี้ย
เออก็มันน่าสนุกฝากเรื่อง
โอ้ย เซ็ง
The Novel Extra ไว้ด้วยนะคะบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมาก
สนุกอ่ะเท่าที่ฟังก็สนุกมาก
ใช่ ซึ่งในนี้มันบอกว่าแปลจบแล้วด้วยนะมี 600 กว่าตอนคุณโบนัส
ใช่ค่ะ จบแล้วจบแล้วตอนแรกเราก็ดูว่าจบแล้วเราก็เลยจะหยิบมาแล้วแต่เธอหยิบก่อน
ใช่ ใช่ <laughs> มีทั้งหมด686ตอนค่ะ
ค่ะจบแล้วเรียบร้อยด้วยโอ้ยสนุกแน่นอน
ใช่เห็นไหมแค่เกินแบบอันนี้อ่านไม่ถึง6ตอนนะยังสนุกกับแบบ
เฮ้ยดูแม่น้ำเลยนะดูเนื้อเน้นๆเลย
โอ้คือเข้าไปปรึ๊บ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 ไปเลยโอ้ <laughs> อะไรมานี้งั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับอ้อมกอดไปทุกคนด้วยนะคะมันเป็นแนวจะบอกว่าเกมไหม
อ้อมกอด
ก็เป็นแนวเกม
ก็ ทั้งเกมทั้งแนวนิยายอาจจะแฟนตาซีแบบ
ใช่เออใช่เป็นออกแนวแฟนตาซี
จริงๆเลยอะเป็นแฟนตาซีที่เป็นแฟนตาซีจริงๆ
ใช่เป็นนิยายแปลเกาหลีงั้นฝากเรื่อง The Novel Extra ไว้ให้ทุกคนด้วยนะคะ
เย
โอ้เค
งั้นวันนี้เราก็ต้องกราบลาแต่ก่อนกราบลาเราก็ต้องฝากผลงานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเรา
กด subscribe ข้างบนได้เลยนะคะช่อง Fairset ค่ะ
เย้
FAIRSET ค่ะแต่ถ้าอยากดูย้อนหลังล่ะคะคุณโบนัส
เย้ ตรงนี้เลยค่ะกดตรงนี้ตรงนี้เลย
โอเคค่ะงั้นวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากติดตามเทปหน้าด้วยเนาะว่าเราจะเอานิยายเรื่องไหนเข้ามารีวิวนะคะ
ใช่แล้ว หรือว่าเราจะใส่เสื้อคู่กันแบบไหนอีกหรือเปล่า
หรือว่าเราจะแต่งหน้าแบบโจรผี อะไรอย่างน
อ่าโอเค
ี้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจให้เรารีวิวนิยายให้ก็สามารถทักแอดมินที่เพจได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เทปหน้ากับรายการ Novel Talk ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Novel Talk